มีเลือดบา จะฆ่า น้องบูม เหมือนไฟมาสุม เข้าสิง ถ้าเจ้าเจ๋ง เก่งจริง ก็อย่าได้วิ่
ของยี่ห้ออะไร
งได้วัน วันนี
พกมาเหรอ้
มาพบ กับอดิเทพ
แม่แม่ไม่หนูเอาขวดแม่ไปแล้วไม่ใส่มา
เดี๋ยวเจ้าไม่ตายดีแน่
เอามาให้แม่กินมั่ง
ก่อนจะมาปากดีเนี่ยไปรักษาขาให้หายดีก่อนดีกว่าไหม
เออ เออเออระวังนะเฮ้ยเดี๋ยวมันลุมเราระวังเว้ย
ไปไหนขากูจะไม่มีแรงแต่กูก็สู้มึงเต็มที่เว้ย
ไปแล้วเว้ยเฮ้ยเดินเลาะเว้ย
ไม่ต้องกลัวหรอก
เอาเว้ยเว้ยระวังมันลุมเรานะเว้ย
ผมมีเลือดบ้า จะฆ่าน้องบูม เหมือนไฟมาสุมเข้าสิง ถ้าเจ้าเจ๋ง เก่งจริง ก็อย่าได้วิ่งได้วัน บนผืนธรณี ให้เลือดพี่น้องมาไหล มากอง รวมกัน
ผมก็มีเลือดบ้าจะฆ่าพี่แบทนับหนึ่งถึงแปดถอยไป น้องบูมก็เจ๋งแต่นึกเกรงใจ เขาเป็นพี่ชายของฉัน มันให้ขายหน้า มายืนท้าน้อง จนเสียงกึกก้องว่ากล่าว เมื่อเขาข่มขู่ต้องสู้กับเขา เมื่อถึงคราว พระพัน อยากจะเตะพี่แบก สักที แต่หนูกลัววิ่งหนี ไม่ทัน
จะสู้ได้เหรอ ผู้นำทัพเจ้าน่ะ ดูลักษณะท่าทางแล้ว คงจะหนาวสิท่า
ทำไม
ฟันออกปากเลย
เอ้ยว่ามันว่าโบมฟันเหยิน
ปากดี
โอ้เฮ้ย
เดี๋ยวพร้อมกันเสมอ
ขัตติยะสู้ไม่ได้
เอาพี่
ก็ล่าถอยกลับเข้าสู่เสปุระนคร